ถ้าเรารักใครสักคนจริงๆอ่ะเราจะอยากให้เขามีความสุขค่ะพี่เต๋าเชื่อนะในพลังงานของความดีอ่ะถ้ามันส่งออกไปอ่ะเดี๋ยวมันจะกลับมามันอาจจะไม่ได้กลับมาจากคนคนนี้แต่มันอาจจะกลับมาจากใครอีกคนก็ได้ความปรารถนาดีพลังงานที่ดีที่เราสื่อสารออกไปส่งออกไปอ่ะไม่ว่าจะส่งถึงใครก็ตามอ่ะโลกใบนี้กฎแห่งกรรมเขารับรู้เสมอค่ะแล้วถ้าเขาเห็นว่าโอ้โหมนุษย์คนนี้มนุษย์คนนี้มันสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ไหนส่งคนดีๆไปให้มันสิไหน เปิดรับโอกาสในชีวิตมันไม่ใช่คนนี้มันอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้สิ่งดีๆพลังงานดีๆที่เราให้ออกไปอ่ะมันไม่เคยหายไปหรอกค่ะเดี๋ยวมันจะกลับมาหาเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คุณเป็นคนจิตใจดีที่รักใครสักคนเป็นโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนคุณกำลังใช้ชีวิตของคุณด้วยความสุขไปทำสิ่งดีๆไปมีความสุขไปยิ้มไปหัวเราะไปพัฒนาตัวเองอาจจะมีใครสักคนเขาเขามองคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้มองคุณอยู่ไกลๆเหมือนที่คุณมองใครคนนั้นอยู่ไกลๆนั่นแหละใครจะไปรู้อาจจะมีคนคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาก็ได้